เรียนอภิธรรมกันต่อนะ <coughs> ต่อไปเป็นสังฆาในนะ สังฆาในก็เริ่มตั้งแต่โลกุตระลงมาก่อน คือว่า เจตสิกที่เกิดได้ในจิต เท่าไหร่ก็รวบรวมกันทั้งหมดแล้วก็มารวมกันว่ามันเกิดได้ในจิตเท่าไหร่ อย่างเช่นในปฐมฌานจิตเนี่ยปฐมฌานจิตในโลกุตระจิตนี่นะ ปฐมฌานจิต8ดวง มีจิตมีเจตสิกเกิดขึ้นได้เท่าไหร่ก็รวมกันเข้ามาเลย เรียกว่าสังคหะ รวมกันเข้ามาทีเดียวเลย ว่าในปฐมฌานจิตที่ประกอบด้วยปฐมฌาน8ดวงอ่ะ
10
<coughs>
เอาโลกุตระ
มีเจตสิกเกิดขึ้นได้เท่าไหร่
36
นี่ ท่านก็จะเขียนให้ว่า
เอาประมาณยา
นี่ กระถางนี่ใช้ได้แล้วนี่กระถางเมื่อกี้นี่เรียนมานี่
กระถาง
กระถาง
เตนะ
ตอนนี้เป็นคำถามไปว่า
อย่างไร
เท่าไหร่นะ
เกนะประการเลยนะ โดยประการใด
<coughs> ถามว่า ในโลกุตระจิต8ดวงนี่นะ ในปฐมฌานจิตที่ประกอบด้วยปฐมฌาน8ดวงเนี่ยมีเจตสิกเกิดขึ้นได้เท่าไหร่ คำถามนะกระถังนะเท่าไหร่
เท่าไหร่
เกิดขึ้นได้เท่าไหร่คำตอบก็คือเกิดขึ้นได้เท่าไหร่
36
ฉัตติงสะ ฉัตติงสะธัมมา สังฆหังคัจฉันติก็คือ36ดวงก็มีอะไรบ้าง
อปมัญญาเจสิ
16 ดวงมี
นี่
ใน
ก็เริ่มตั้งแต่อัญญสมานะเจตสิก
อัญญสมานะเจสิก
13 <coughs> อัญญสมานะ
3 โสภณะอายตนะเจสิก
นาเตระสะเจตสิกาเนี่ยอัญญสมานะเจตสิก13
เจตี3
ฮะ
เอามา
ทั้งหมดแหละอัญญสมานะเจตสิกมาหมดเลยไม่มีเว้น
หมดเลย
ต่อไปโสภณะอปมัญญาวัชิตาเตวิสติโสภณะเจตสิกาจะ ตัวนี้โสภณะเจตสิกนี้ทั้งหมดทั้งมีเท่าไหร่
19ครับ
ฮะ
มี25
สาธารณะจะสาธารณะเจสิกอ๋อโสภณะ
25 25 นี่ก็ตามเอาโสภณะอย่าเพิ่งไปมั่วอย่าเพิ่งไปมั่ว
โสภณะ 5 25เว้น
เว้นไป 2
อปมัญญา
เว้นไปสองเว้นอปมัญญา
กรุณามุทิตา
วัชิตาเว้นอปมัญญาไป
กรุณามุทิตาไป
สอง ก็เป็นเหลือแค่เตวิสะ 23ก็รวมเป็น
23 36
36ที่
3บวก23 36
เกิดในที่ประกอบในจิตที่ประกอบด้วยปฐมฌานจิตนี่นะ
ครับ
ปฐมฌานจิตมีกี่ดวงในโลกุตระจิตอ่ะ
มี 8
8
8ดวงนั่นแหละ
ฌาน
ก็ เจตสิกก็
โสดาปฏิมัปฐมฌาน
ประกอบได้
โสดาปฏิมัคฌาน
เกิด ได้ในปฐมฌานจิต8ดวงนั้น33ดวง
โสดาปฏิผลปฐมฌาน
ปฐมฌานต่อไปทุติยฌานจิต ได้เท่าไหร่
ได้เว้นวิตก
อาจารย์
เว้นไป
ไปก็ต้องเป็น 35
เว้น
เว้นวิตกไปมันก็เหลือแค่35ต่อไปตติยฌานก็เว้นอะไรไปนี่
เป็นวิตก เว้นวิตกวิจาร
วิตกวิจารไป
เว้นวิตกวิจารไปนี่ตติยฌานิกะจิตเตวิตกะวิจารวัชชานะ
เว้นวิตกวิจารปีติ
33เหลือ33
ก็เป็น33ฮะ
ครับ33เหมือนกัน
35 36 34 34นะ
เว้นวิตกวิจาร ปีครับ
ไม่ใช่มันจะขาดอันหนึ่งไปอีกสุขตลอด
34 นี่
มันมี
ตติยฌานนะครับเว้นองค์ฌานสามไอเว้นองค์ฌานสามวิตกวิจาร
ต่อ ไปจตุตถฌานิกะจิตเตสุวิตกะวิจาระปีติวัชชา
จตุตฌาน
ในตัวนี้ก็เท่าไหร่
สาม
เว้นไป3จาก36เว้นไป3เหลือเท่าไหร่ ฮะ วิตกเว้นวิตกวิจารปีติไป
เหลือ 33เหมือนเดิม
เหลือ33เมื่อกี้เป็น35นะไม่ใช่33นะ
35เป็น3มันเลยต้องเป็น32
ตัวนี้ก็เหลือ33เหลือ33นะ
33เหมือนกันครับ
แล้วก็ในฌานที่5ตัวนี้
33เหมือนกัน
ปัญจมัชฌานิกะจิตเตสุปิ อุเบกขาสาคตาเตเยวะเตเอวะสังไคหันติติ ตัวนี้ เตกโยกนั้นแหละทำทั้งหลายเหล่านั้น
มาหมดเว้นวิตกวิจารปิติ เหมือนกัน เปลี่ยนจากสุขเป็นอุเบกขา
เปลี่ยนจากปิติเป็นอุเบกขาไปนะ
สุขเป็นอุเบกขาฉะนั้นมันจึงไม่เปลี่ยน
ก็เท่ากับ
33เหมือนเดิมครับ
33เหมือนเดิม
เว้นเหมือนกันเลยวิตกวิจารปิติ
เว้น ฉะนั้นในโลกุตตรจิตนี้มีสังคหะกี่ในมีการรวบรวมไว้กี่ในนี่
5นาย
ปัญจทานี่เนี่ยเอามาใช้แล้วนี่เมื่อกี้นี่ปัญจทา 5อย่าง
นี่โดยส่วน
ใน5ประเภท
ปัจจหิ
สงเคราะห์
ภาเคหิปัจจทา
สงเคราะห์ โดยส่วนห้านั่นเทียวเหรออาจารย์
โดยส่วนห้า
การรวบรวมมี5อย่างไม่ต้องไปอะไรมันมาก
โดนแล้วแล้วพูดอะไรมาได้โดนอีกนะ
<laughs> เอาความหมาย อย่าไปบัดพยัญชนะมากเกินเดี๋ยว
เจ้าอะไรนะผมแปลไม่ค่อยออกเอง
ก็พอคนฟัง
ต้องไปตรงไหนกันนะ
5 อย่างไปเลย
ห้าอย่างนะ
มียุติตรงนั้น
ต้องถอดรหัสความหมายออกมาให้ได้อย่าไปยึดติดพยัญชนะเกิน
5 อย่าง 24ก็ไม่มีออกพยัญชนะแล้ว
งานเดี๋ยวไปให้ AI มันสอนนะ นะ AI มันถอดรหัสได้ดีนะเล่นไป
ชัตติงสะอ๋ออันนี้ปฐมฌาน ปัญจติงสะก็ทุติย
ด้วยอำนาจแห่งฌานห้าเนาะในโลกุตตรจิต8ดวงนะโลกุตตรจิต8ดวง ก็คือทั้งหมดนั่นแหละ5อย่างหนึ่งในที่1 36ในที่2 35ในที่ 3ในที่ 4 33ในที่ 5 33รวมเป็นในโลกุตตรจิตมีสังฆาในกี่ใน
ปฐมฌาน 16ทุติยฌาน 35ตติยฌาน 34 จตุตฌาน33 สัตตมฌานก็ 33 มีประเภท 5ประเภท
5อย่าง5ประเภทนั่นแหละ แค่นี้เลยง่ายๆนี่ จิตภานุรุทธจารย์นำมาเขียนง่ายๆฮะ
แปลว่ายืนแล้ว
ดำรงอยู่แล้ว
เมื่อกี้ที่เราเรียนมาที่เอามาใช้
ตั้งอยู่แล้ว
ดำรงแล้วตั้งอยู่แล้ว ตั้งแล้วในห้าใน ตั้งในวัด
โดยประการ
ใน
อนุตตเรกันในโลกุตตรจิตนี่แหละ
อนุตรีในโลกุตตรจิต
โลกุตตร8ดวงนี่ตัวนี้ก็สรุป
ประการทั้งหลาย
ธุรกิจ
ตัวนี้ท่านเขียนสรุปเฉยๆข้อความคือข้อความข้างบนนั่นแหละเอามาเขียนสรุปเฉยๆนี่ในคาถานี้แค่สรุปให้เฉย
เดียวกัน จะได้ท่องแค่นี้ก็รู้แล้ว
จะท่องสั้นๆง่ายๆนอกจากคาถาข้างบนจากข้อความข้างบนที่เป็นจุนิยะนะทั้งหมดนะ เรามาเขียนแค่คาถาเดียวนี่ ชัตติงสะ
จติงสะปัญจ
ชัตติงสะปัญจติงสัจจะจตุติงสะยถากมัง
ติงสะ ตุ ติงสะ เตติงสะ
เตติงสะทวยมิเจวัง
เตติงสะทวยามิเจวัง
ปัญจทานุตเรติตา
ปัญจทานุตเร สีตา
อันนั้นไปท่องแค่นี้ก็ได้ละ
ท่องเลขแล้วก็ได้35 36
ถ้าแปลไม่ออกก็ดูข้างบนนี่จริงๆดูข้างบนก็เข้าใจหมดแล้วนี่
36 35 34 33 33
เนี่ยดูข้างบนเนี่ยนี่ตัวนี้เป็นสรุปข้างบนเนี่ยในแรกเนี่ยนี่ ชัตติงสะคือตัวนี้
ปัญจติงสะ36ดวง
นี่
มีอะไรบ้างทำ 36
ชัตติงสะ
ธรรม
แล้วก็ขอสองปัญจติงสะคือตัวนี้
ทุติยฌาน
ทุติยฌานนี่
จิตทั้งหลาย
แล้วก็
จตุติงสะ
จตุติงสะคือตติยฌานนี่
34 ตติยฌาน
นี่ตัวนี้ แล้วก็เตติงสะ คือตัวนี้ กับตัวนี้ ห้าในรวมเป็นห้าใน จำไว้แค่นี้แหละไม่ต้องจำมากเดี๋ยวก็จะมึน ไป เดี๋ยวไปเรียนอังคุตต่อ